ใบกล้วยสวยสีขจีสด ก็งามงดงดงามตามประสา หัวปลีสีแดงก็แจ้งตา ธรรมดาฟ้าสร้างสีต่างกัน ใบกล้วยเขียวหัวปลีแดงไม่แข่งสี คนทำดีสื่อแสดงไม่แข่งขัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต่างสำคัญ ร่วมแรงสร้างสรรค์สิ่งสุนทร แม้ความเห็นเราแตกต่างในบางทิศ แม้ความคิดเราแตกต่างในบางบ่อน แม้ความรู้เราแตกต่างในบางตอน แม้ทางจรเราแตกต่างในบางที เราก็รักกันได้มิใช่หรือ เราก็คือมิตรสหายมิหน่ายหนี เราก็คือเพื่อนร่วมโลกผู้โชคดี เราก็มีมิตร